สวัสดีครับผม Thaweesup kriwattanakig เป็นเจ้าของสวนอินผาไก่อบฟางอำเภอสะเมิงนะครับ วันนี้ จะมาทำการถ่ายทำคร่าวๆให้กับท่านผู้สนใจ หรือว่านักชิมไก่อบฟางได้ดูนะว่าไก่อบฟาง ที่ เขาว่าอร่อยของผู้ทานผู้มาใช้บริการ มันอร่อยจริงหรือไม่อะไรยังไง เดี๋ยวผมจะทำการ ให้ทีมงานของผมเผา คร่าวๆให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงขั้นตอนการทำเป็นยังไงนะครับ เพื่อจะได้ดูว่าวิธีการทำไก่อบฟางปัจจุบันหาทานได้ยากนะครับ แต่ถ้ามาเขตสะเมิงต้องมาทานไก่อบฟางที่สวนอินผาณสะเมิงแห่งนี้นะครับ ที่เดียวในสะเมิงนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันดูเลยนะครับผม อันนี้เราจะมาดูการทำไก่อบฟางนะครับผม ของสวนอินผา อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ ขึ้นชื่อของระดับอำเภอเลยนะครับ ต่อไปก็ใช้ ปิ๊บนะครับปิ๊บที่ได้มาจาก ซื้อมาจาก ที่ ขายน้ำมันนะครับ นี่ไก่ที่ <coughs> เราอยู่ในปิ๊บนะครับ ปิดเลย โอเค อันนี้ เทเพื่อป้องกัน ควันจากฟางลงไปนะครับ เททุกสีด้านเลยนะครับ ต้องสับฟางให้เป็นตัวกระจายนะ นี่ลุงมูลนะครับ ลุงมูล ลุงมูล ผู้เชี่ยวชาญด้านไก่ในปีนี้นะครับ อันนี้ก็ โชคดี แต่ขาดอีกคนหนึ่งนะครับ ปุ้มปุ้ยกกห.จากนั้นเราทำการจับเวลา ต่อไปเราจะทำการเปิดปิ๊บนะครับ ที่เผาในเวลาครบกำหนด 15 นาที อยู่ระหว่าง 15 ถึง 20 นาทีนะครับ ในการเผา ต่อไปเราจะทำการมาเปิดปิ๊บดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ไปดูไก่กันนะครับ หอมน่าทานมากนะครับ เอาแล้วนะ ไป ขอดูหน่อยนะครับลุงมูล มาดูหน่อย นี่คือไก่อบฟางนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ มีดำๆเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็น โอเคครับ ขอบคุณครับลุงมูลครับ